โอ้ยมาพี่ เอารอๆ เอารอ นั่นแหละ เอาไทย นั่นแหละ โอ้พี่น้องกันบอก
ก็พอกันนะก็พอกัน
พ่อกัน
ขบวนแห่ขึ้นบ้านใหม่
เก่งหันมาแน่ลูก ได้แล้วป่ะพี่ ได้แล้วป่ะพี่
บางมาอีกแล้วบางยางมายางยางยาง ยางมา
ยางยางยาง
เพลงเจ้าจะไปไว้หลายให้บอกข้ามไปก่อนนะ
เอาเพิ่นบอกย่างเนาะ
อันนั้นก็บ่ย่างเขาอี
เอาผู้ใดก็ว่าจะเดี๋ยวโห
โอ้ให้พ่อสามเถอะแม่ โอ้ยอีกแล้วอีกเจ้านึง
โจโจไปก่อนโจไปก่อนโจไปก่อนหาหมูก่อน
ใส่ดีดีเด้อ อุ้ยว่ามันโกง
ขบวนแห่ขึ้นบ้านใหม่ครับ ปกติก็จะรอบบ้าน อันนี้บ้านมันติดบ้านหลาย ทางนึงก็เป็นไฮ่นาก็เลยต้องย่าง แห่น้ำถนนตะก่อน
โอ้ยเพิ่นให้เช็ดตีน
ไอ้น่าไปนั่งเซ็ตแม่
มันบอกไว้ไป เออไปไป
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอได้แล้วไม่จับไปแม่
ไปไปลูกไปเฮ็ดเอา
ใส่ละไม่ใช่เตียง
เฮ็ดเอานะนะน้องๆอันนี้ แม่นั่งเลย เออผมพูดผมก็ลูก ว่าอีนี้เติมเฮาสิได้บ่เฮ็ดหลังงามๆน่ะ เฮ็ดเอาพ่อกับแม่อีบางนี่
เอาเย็นเลย
อีบางไปใส่ เอาแล้วยังไปเมื่อกี้นี่ดิอีบางมาให้เขาเซ็ตตีน ถามกันเราบ่ถามใช่ไหมถามมาจังไหนเฮ็ดจังไหนพ่อยังโอด
เดี๋ยวให้แม่ยายขึ้นไปก่อน
อาจารย์เจ้าพ่อไปถามแล้วไปยังเป็นนั่งตายอยู่ในเนี่ย เอานี่ก็ได้อยู่ไปท่าพระด้วย พระพระอันนั้นพระตัวพระเหตุเพื่อไปนั่งเอาคออยู่ใน
เขาไปเรื่องนี้เรื่องนี้หรือเปล่า
เขาไปนั่งแล้ว ได้
เจ้าหน่อยเจ้า
คนยืนน้ำกันแล้วกัน นัดกับบัก
เดี๋ยวเอิ้นมาก่อน
โอ้โฆษณาสำหรับประกันชีวิต
เอา
มาเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วเอาเลย
เดี๋ยวรอฟังคำสั่งก่อน
หาอาจารย์
รอท่า
ว่าเฮ็ดก็เฮ็ดกันนี้
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
อยู่วะ
ไปจังไดมาจังไดเนาะ
เอาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไหว้พระก่อน เอาพร้อมกันเด้อพร้อมกันไหว้พระเด้อ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
วันนี้วันศุกร์ครับ
วันศุกร์
ว่าตามเด้อ อิติปิโสภะคะวา เมตตายามดี สุขะชัยศรี สุขะสวัสดี สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ ทุติยัมปิ อิติปิโสภะคะวา เมตตายามดี สุขะชัยศรี สุขะสวัสดี สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ ตติยัมปิ อิติปิโสภะคะวา เมตตายามดี สุขะชัยศรี สุขะสวัสดี สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ เอาชัย ชัย ชัย เอาเลย ถามดอกว่า
กันมาจังไหนไปจังไหนเนาะ
โอ้มาจากเมืองกะลิงกะลาดคุณแล้ว
มา มาจังไหนไปจังไหน
อยากมาอยู่มาเพิ่งผ้าอาศัยหนีจากห่อนมาเพิ่งห่มเศร้าเย็นบางได้เป็นกินพอกก็เล่เลาะนี้ไกลเยื่นอยากมา อยู่มาเศร้าน้ำผู้ญาตายง่ายผู้รักสมรักษาอยู่นี่แล้ว
ตัวเอาของรับของดีมาเด้อจังค่อยให้มาเด้
ว่าของรับของดีใช่เลยผู้ใดเอาไว้ใส่เราเอามาของรับของดี
มาครบอยู่เด้อมีแหลูกมองมองลูกพวงอยู่เด้อ
นี่แหลูกมอง
รับของดีเอามา
ลูกบัว
ของที่ไล่ไว้เอา
บ่
ตามาเอา
คุณเปรียบเทียบซื่อ
เอากระตามา
เจ้าสิว่าขึ้นเฮียนใหม่ได้อีหยังมา
ได้ลูกบัวนี่แล้ว
ลูกบัว
ข่อยใส่ข่อยสามารถใส่มีบ่
นี่
ได้มาบ่
ได้มา
เจ้ามาให้คือมาดี
มาดี
มาดี
มาดีหันตาเอาเนื้อมาตรวจเบิ่งว่ามีหยังแน่
ไปพุ่นไปตรวจผู้ได้เอาไป
มาบ่ดีบ่ให้กินแน่
ตายตายตายนัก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 นี่นะครับ
เอาจะเฝ้าแม่ใจมันดีบ่บอกเบิ่งของลูกของหลานตัว
ไปจะลงมาเอาแลกเลยเด้อแลกเลยเด้อ
บนแม่นเรียก
เอาแลกแลกแลก
เอา
เอา
บอกเจ้านั่น
โจนะเอามานั่งเพื่อก็เอา
หน่อยๆได้
ไปให้เพิ่นตรวจเบิ่งเพื่อสา
ตรวจเบิ่งก่อน เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนนั่นน่ะ
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้
เพิ่นตรวจเบิ่ง
ให้ตรวจเบิ่งแนวเฮาเอามาก่อนแม่แหลูกท้องมองลูกกลัว เงินทองขี่ข้าวมาใส่เพิ่นตรวจเบิ่งก่อนว่ามันครบบ่
มันคือหลาย
บ่หลาย
หลายปานนั้นล่ะลูกหลานจะค่อยบ่ได้อยาก
แน่นะแม่เด้อ
คำพูดอยู่ตัว
ให้พูดมาถึงเบิ่งตัว
ผู้ใดล่ะ
ก็เรียกเพี้ยนกัน
บ่เอาตัว
เอาเอาจังไหนก็เรียกเพี้ยนไผผู้ใดล่ะหั่น
อันนั้นให้พ่อสัน
พ่อสันเอา
พ่อสัน
โอ้ยเอาไปอีกเรื่องนี้
เอานี่แม่
ไป
เอาแล้ว เอาบ่ได้ดอกนะ
เอา
ปากที่โทษสิบ่มี
โอ้ยมันบ่ได้ยินดอก
บ้ายายสามโอ้ยมีแห้งอ่ะตบมือให้
เอา
ร่างกายแข็งแรง
มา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 มองครับมองขึ้นแล้ว
นั่งตีในพ่อทุกคนไปไม่ยีแล้วก็ล่างแม่ โอ้ยยายมาทำไม มาให้ร้านล่างตีนให้
แม่สามโปรยท่านอันนึงนะอันนั้น อย่าเดินมาเนี่ย
เออเซ็ตเอาลูก
ไปกระต่าย
เอาโหสีให้ลูกให้เต้าเด้อนี่คือโคกบ้านให้ทำให้คูณให้ลูกให้เรื่อง ให้ทำมาค้าคืนให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขบ่สุขคนเด้อลูกเด้อ แต่ความสุขความเจริญ
บาทบาทเด้อเร็วบาทเด้อ
ให้ข้างให้คุ้มข้างคุ้มให้รวยให้เว้าไว้นะ
ให้พ่อก็ลูกก็เข้าเอาไว้
โคกประมาณตัวนี้ เอาแม่หุ่น เอาแม่หุ่น เอาแม่หุ่น
จะมีแบบพันน้อย เอา
เอาไว้ให้เลยนะ เอามันล่างกินยังไงให้เกียรติเด้อ
บาทเด้อบาทเด้อ
มีการโปรยทานด้วยครับ
หัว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 เอาบาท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 
คุณจะเฝ้าเด้อไว้
นี่ก็
หาทงยังไงนี่พ่อบอกหาทง เราบอก เราบอกขอเอาเตรียมทุกถังนะครับ
อย่าให้คอยคืนพอเว้ย เออเนาะ
ยายอยู่ข้างใต้นี่ละ
มันตายจะไปเผาซะเดี๋ยวนี้ แล้วจับลงนี่เสีย
เด็กเอาไว้ให้เรื่อยไว้ตะก่อน
ก็เตรียมห่อ
เดี๋ยวไปใส่บุญห้อง
เป็นคำกำแก้ว
พอเงินห่อข้าวกับห่อเอาตัวมีไง ห่อเอาสิ
พี่เครื่องที่
เอาซากออกไป เอาซากเอาปูนั่นก็ได้แล้ว นอกน่ะ
เดี๋ยวผมก็ไปเอาก่อน
บาทนะพี่บาทนะพี่
เจ้าจังหวัดทางนั้น จังหวัดมันก็สิขึ้นมา
เอาอันนั่น เอานั่งกรุณานั่งก่อนค่ะ นั่งก่อน บ่จะสาดได้แล้วบ่ว่างสาดน่ะ
ว่าสาด
สมสาดขึ้นไป
ที่เหลื่อมแล้วเนาะ
ไม่นี่ป่วยนี่นั่นน่ะ
เรามาลงกัน
เป็นห้องนอนเขานี่ อันนี้สิเป็นห้องนอนเขานี่
ไป ไปลูกพ่อกันผืนเดียวนี่ ขาดิ เพราะเอามาสร้างไปมันตั้งแต่ที่แรก เพราะว่าพระเน้นหลายบอกว่า10 ตัว
บอกลงไปทีนึงแล้วเด้อล่ะ พัน มันก็นำมาพื้นเดียวนี่เมื่อกี้
ของอยู่ในตู้น่ะออกมาเพิ่นหอบหลายๆคนแล้ว
โอ้ใส่พี่ก็ได้บ่ บ่
กำลังมา
จั่วไม่จะพี่สมบัติ
เออเนี่ยพ่อพ่อแล้ว
รูปทรงบ่คือบ้านสมัยแต่ก่อนเนี่ยก็เลยพระก็เลยต้องนั่งระเบียงนำแน่
แต่นี่เพิ่นก็เที่ยวออกหลายแล้วเพิ่นอยากให้ผม ปูลงเอา
พ่อตาลูกมัน มันเป็นดาก
นั่นล่ะ ปูลงปูลง เขานั่งได้ไหม เดี๋ยวสุภาพทับกัน
เอานี่ แก่นี่แล้วนี่ แก่นี่แล้วนี่
อากาศดี มาตรงนี้เลยลูก
มา มา
เอา ติดแอร์เนาะ
แอร์ธรรมชาติเนี่ย
แล้วเราประสาทนะ สาด สาด สาดมาอีก
บรรยากาศดีเว้ย
เมาอยู่นี่ เมาอยู่นี่ หัวสักกระเทียม
เพิ่นนั่นเพิ่นแม่